เกิดขึ้นได้นะครับมวยรุ่นใหญ่ๆ เดินเร็วขึ้นไปแล้วนะครับ โอ้โดนเจาะยางอีกแล้วชาติชนิน ชกในเกมตั้งรับนะครับปล่อยให้แอนดี้นั้นเดินเบียดเดินขยับเข้าไป โดนโดนเจาะยางแล้วก็สายขึ้นบนเลยนะครับโอ้โหเลยว่าแม่นจริงๆสายนี่เนียนตาครับชาติชนินแอนดี้ชักจะโมโหมีแข้งขวาโต้คืนเหมือนกันครับ
อ่ะ ขยับเข้าไปครับ แอนดี้ ก็ขยับขู่ขึ้นเหมือนกันแล้วครับชาติชนินแข้งขวาเตะเจาะครับ แข้งขวาสูงเลยครับจะเอาคืนครับชาติชนินครับเตะซ้ายเจาะล่างคืนไป หมัดซ้ายครับซ้ายหน้าครับ ซ้ายหน้าของแอนดี้ แข้งซ้ายโต้คืนด้วยขวาครับแต่ว่าขวาของแอนดี้ติดบังนะครับ
เรียกว่าพอชาติชนินเดินมาขยับเข้าหาแอนดี้ก็ถอยออกมาชกในเกมตั้งรับนี่แหละครับโอ้โหทั้งหมัดทั้งแข้งโอ้ยซ้ายซ้ายโอ้โหสองเม็ดนี้นี่สามเม็ดนี้นี่เนื้อเนื้อจริงๆชาติชนินเอาแอนดี้ต้องโมโหแล้วนะครับ ต้องเบียดเข้าหาถ้าเดินช้านี่โอ้โหโดนซ้ายอีกแล้วเอาดูนะครับเริ่มจะโต้คืนด้วยแข้งขวาเหมือนกัน โอ้โหแอนดี้บอกว่าเล่นเจ็บๆทั้งนั้นนะครับผมก็ไม่สนแล้วผมต้องเอาคืนบ้างครับ
ออกอาวุธกันได้หวาดเสียวเลยครับเดี๋ยวดูครับ ครบ หรือไม่ครบห้ายกครับ แต่ครั้งที่แล้วเจอกันนี่โป้งจอดเลยนะครับซ้ายครับซ้ายของชาติชนิน อ่าเข้าหลวมมาเจอแบบนี้ครับ หมัดซ้ายเตะซ้ายครับ
เรียกว่าซ้ายนี่เลือกออกเลยครับมาดูว่าแอนดี้เอาขยับเข้าไปแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่ชัดเจนนะครับอาวุธหลักก็ดูว่าจะมีนี่แหละครับฮุกซ้ายแล้วก็มีแข้งขวา ชาติชนินก็มีขู่เลยเจาะยางแล้วก็ตวัดขึ้นบนอีก ถ้าจะโมโหแล้วนะครับตอนนี้ ยิ่งโดนก็ยิ่งเดินแล้วนะครับแอนดี้ เบียดเข้าไปออกแข้งขวาสวยๆเหมือนกันโอ้โหแต่ว่าเจาะยางเอาจังหวะบวกหมัดกันใครพลาดนี่หล่นได้เลยนะครับรุ่นใหญ่ๆนี่ครับแล้วก็ดูว่าเป็นมวยที่ต่อยหมัดได้หนักแรงด้วยกันทั้งคู่ครับ
ออกแต่ละเม็ดนี่หวังปิดเกมเลยครับ แข้งซ้ายโอ้โหช็อตนี้ครับ
โอ้โห นี่แหละครับทีเดียวนะครับ ทีเดียวไม่เหลียวแลเลยนะครับสายนี่เต็มเต็มก้านคอเลยครับกบินบุรีนะครับเป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ ครับอย่างสุดสวยครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามเลยครับพี่อาลีบาบาพี่ติ๊บตะโกนหมวดผมเอกชุมพรครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ